เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตตลาดนักเตะของทีมในช่วงดึกที่ผ่านมากันก่อนนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มที่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมากันก่อนเลยครับ ตามเวลาไทยก็ประมาณช่วงตี 4เนาะกับดีลของเจอราร์ดแบรนเวดกองหลังจากเอเวอร์ตันดูหลายสื่อเลยนะครับรวมทั้งฟลาบิซโอโรมาโนและก็ทางดาวิดออนสตินนักข่าว tier หนึ่งของ The Atlantic ได้ออกมาระบุเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 แล้วขอซื้อตัวกองหลังวัย 21 ปีรายนี้ของทีมทอฟฟี่เป็นจำนวนเงิน 45 ล้านปอนด์และก็มีโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์รวมเบ็ดเสร็จก็เป็น 50 ล้านปอนด์ให้กับเอเวอร์ตันพิจารณาครับ แต่กับข้อเสนอดังกล่าวก็ใช้เวลาไม่นานมากนักราวครึ่งชั่วโมงเองครับหลายๆสื่อก็ออกมาคอนเฟิร์มว่าเอเวอร์ตันได้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวของแมนยูไนเต็ดไปแล้วด้วยทาง The Bobble สื่อท้องถิ่นของเอเวอร์ตันนะครับเป็นคนรายงานเรื่องนี้ก่อน ส่วนดาวิดออนสตินก็แสดงความเห็นไว้ว่าข้อเสนอจำนวน 45 บวก 5 ล้านปอนด์ของแมนยูไนเต็ดนั้น ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของเอเวอร์ตันครับ พวกเขายังคงต้องการค่าตัวของเจอราร์ดแบรนเวดในหลัก 75-80 ล้านปอนด์ตามที่ตั้งเอาไว้ โดยก็มีเคสของแฮร์รี่แม็กควายเวสลีย์โฟฟาน่าและก็รวมไปถึงยอสโกกัวดิโอเป็นตัวอย่าง ซึ่งทั้งหมดก็มีตัวเลขการย้ายทีมอยู่ในหลักประมาณ 70-80 ล้านปอนด์ทั้งนี้ครับในดีลของเจอราร์ดแบรนเวดแมนยูไนเต็ดก็เคยถูกเอเวอร์ตันปฏิเสธกับข้อเสนอครั้งแรกที่จำนวน 35 บวก 5 ล้านปอนด์มาแล้ว ก่อนจะมีการปรับข้อเสนอรอบที่ 2 เข้าไปอีก 10 ล้านปอนด์แต่ก็ยังไม่รอดอีก ทั้งนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าสโมสรจะมีความพยายามยื่นเข้าไปรอบที่ 3 หรือไม่ และกับดีลนี้ครับก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาจากฟลาบิซโอโรมาโนที่ก็มีการยืนยันเช่นกันว่าการล่าตัวเจอราร์ดแบรนเวดนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับดีลการตามล่าตัวมัทไทเดลิก ดังนั้นแมนยูไนเต็ดก็จะมีงบมากพอเพื่อจะปิดดีลนี้อีกรายครับ หลังการคว้าตัวมัทไทส์เดลิกของบาเยิร์นนั้น ตามที่หลายสื่อยืนยันก็คือตัวเลขราว 42 ล้านปอนด์ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ เราไปต่อกันที่ดีลของโจชัวเซิร์กซีกองหน้าจากโบโลญญากันนะครับ หลังเมื่อวานนี้หลายสื่อออกมาตีข่าวกันอย่างคลึกโครมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะปิดดีลได้แล้ว และก็คาดว่าจะเป็นภายใน24 ชั่วโมงด้วย แต่ได้ว่าข้ามวันมาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีลล่าสุดกับดีลนี้ครับทางคริสวีเลอร์นักข่าว tier หนึ่งของ Daily Mail ก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ไว้ว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโบโลญญายังคงเป็นไปตามขั้นตอน ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะจ่ายค่าฉีกสัญญาตามที่ตกลงกันไว้ก็คือ 34 ล้านปอนด์หรือราวๆ 40 ล้านยูโร ซึ่งก็จะไม่ต่างจากดีลของมัทไทส์เดลิกกองหลังของบาเยิร์นที่แมนยูไนเต็ดก็ตกลงได้แล้วที่ตัวเลขประมาณ 42 ล้านปอนด์ดิวคริสวีเลอร์ก็ยืนยันนะครับว่าทั้ง 2 ดีลไม่น่าห่วงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว รายละเอียดต่างๆคุยลงตัวกับทั้งสองฝั่งแล้วนั่นเองครับ เรามากันที่ความเคลื่อนไหวในดีลของมาเนลอูกาเต้กองกลางจากปารีสแซงต์แชร์กแมงกันอีกครั้ง หลังอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเงียบหายไปได้กว่าสัปดาห์แล้ว ก่อนจะกลับมามีกระแสอีกครั้งในช่วงนี้ครับ ซึ่งหลายสื่อก็มองว่านั่นเป็นเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะตกลง 2 ดีลแรกก็คือโจชัวเซิร์กซีและก็มาไทส์เดลิกได้แล้วนั่นเองทำให้ตอนนี้ครับสโมสรจึงเดินหน้าไปยังเป้าหมายอื่นต่อทันที ซึ่งกับอัปเดตล่าสุดกับดีลของอูกาเต้นะครับก็มีรายงานเข้ามาจากทางเลดเฮนสปอร์ตสื่อดังของแดนน้ำหอมได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการยื่นข้อเสนอด้วยวาจาให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงพิจารณาอีกครั้งแล้วครับด้วยเป็นตัวเลขเบื้องต้นที่38ล้านปอนด์และก็มีโบนัสตามผลงานของนักเตะเป็นส่วนเสริมแต่ทั้งนี้ในส่วนของโบนัสก็ยังไม่ได้มีการระบุเป็นตัวเลขที่แน่ชัดออกมาแต่อย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามสื่อของฝรั่งเศสเจ้านี้ครับก็ยังคงยืนยันว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังคงอยากได้ค่าตัวประมาณ51ล้านปอนด์หรือ60ล้านยูโรตามที่ตั้งเอาไว้ดังนั้นกับดีลของมาเนลอูกาเต้ก็คงต้องลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่าท้ายสุดจะออกมาแบบไหนกันแน่เนาะ ไปต่อกันที่รายงานของยากิส ซาบันโคกลูนักข่าวชื่อดังของตุรกีที่ก็มีคนติดตามเกินหลักล้านคนเลยนะครับได้ออกมาโหมกระแสข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังตามจีบตัวเฟอร์ดี้คาดิโอกลูแบ็กซ้ายตัวเก่งวัย24 ปีซึ่งก็เป็นตัวหลักของทีมชาติตุรกีในศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมาแล้วก็สังกัดสโมสรเฟเนบาเช่ทีมดังในตุรกีด้วยนะครับมาร่วมทีมในช่วงตลาดรอบซัมเมอร์นี้โดยที่คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการสอบถามรายละเอียดนักเตะเข้ามาในไม่ช้าด้วยครับเนื่องจากว่าทีมปีศาจแดงของเราเนี่ยมีการเฝ้าจับตาดูผลงานนักเตะรายนี้มาได้สักพักแล้วแถมการที่นักเตะโชว์ผลงานได้ดีในศึกยูโร 2024 กับทีมชาติตุรกีก็ยิ่งทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจแบ็กซ้ายรายนี้มากขึ้นซึ่งตอนนี้นะครับค่าตัวจากการประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market ของนักเตะก็อยู่ที่ประมาณ 21 ล้านยูโรด้วยกันครับสำหรับประวัติด้วยย่อของเฟอร์ดี้คาดิโอกลูนะครับปัจจุบันเจ้าตัวอายุ24 ปีสูง 174 เซนติเมตรและก็เป็นตัวหลักของเฟเนบาเช่มาตั้งแต่อายุ 19 ปีแล้วด้วยโดยเฉพาะกับในช่วง 2 ปีหลังสุดครับไม่เจออาการบาดเจ็บหนักเล่นงานเลยแถมก็ยังมีส่วนร่วมกับประตูของเฟเนบาเช่มากถึง 10 ประตูนะครับในซีซั่นก่อนซึ่งกับ 2 เหตุผลข้อหลังนี่แหละครับนี่อาจจะเป็นปัจจัยให้แมนยูไนเต็ดอาจจะเข้าสู่การเจรจากับแบ็กซ้ายรายนี้ก็เป็นได้ครับ เราไปต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้หลายคนที่กำลังรอภาพการเข้าซ้อมของนักเตะกับสโมสรก็ต้องแห้วกันไปเนาะเมื่อเจ้าตัวเนี่ยก็แค่เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องการย้ายทีมก่อนจะเดินทางกลับไปยังที่พักซึ่งวันนี้ครับก็มีอัปเดตเข้ามาจากทางคริสวีเลอร์นักข่าวของ Daily Mail ได้ออกมาเผยถึงเรื่องการย้ายทีมของเมสันกรีนวูดล่าสุดเอาไว้ว่า โอลิมปิกมาร์เซยได้ยื่นข้อเสนอทางการให้กับแมนยูไนเต็ดพิจารณาใหม่แล้วกับดีลของเมสันกรีนวูดกับข้อเสนอจำนวน27ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ35ล้านยูโรซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าตัวล้วนๆนะครับยังไม่รวมโบนัสหรือว่าออปชั่นอื่นๆโดยจุดนี้ครับแมนยูไนเต็ดต้องการเพิ่มส่วนแบ่งการขายครั้งต่อไปเข้าไปด้วยประมาณ 40-50% แต่ก็ต้องรอดูว่าทางมาร์เซยเนี่ยจะยอมรับกับออปชั่นนี้หรือเปล่าเพราะพวกเขาเองก็เพิ่มตัวเลขเข้ามาในข้อเสนอรอบใหม่นี้แล้วเกือบ10ล้านยูโรด้วยกันครับซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะทางด้านความเคลื่อนไหวจากฝั่งลาซิโออีกหนึ่งสโมสรที่ก็สนใจในตัวเมสันกรีนวูดเช่นกันนั้นหลังจากที่พวกเขาเคยยื่นข้อเสนอเข้ามารอบก่อนที่จำนวน20ล้านยูโรและก็บวกเปอร์เซ็นต์การขายครั้งต่อไปอีก 50% เข้ามาแต่ก็โดนแมนยูไนเต็ดปฏิเสธกลับไปนั้น ล่าสุดประธานสโมสรทีมอินทรีฟ้าขาวอย่างคลาวดิโอโลติโตก็ได้ออกมาพูดเป็นในว่า พวกเขาน่าจะไม่ทนอีกแล้วครับกับการล่าตัวเมสันกรีนวูดโดยก็มีการบอกใบ้ไปว่าพวกเขาน่ะมีนักเตะที่อยู่ใน list ตอนนี้แล้วแถมก็ยังขิงอีกว่าเก่งกว่าเมสันกรีนวูดถึง 10 เท่าด้วยกันครับและก็กำลังตามล่าตัวอยู่ ซึ่งประธานสโมสรรายนี้นะครับก็ได้ออกมาระบุกับเรื่องนี้ว่า ในปีก่อนข้อเสนอของพวกเราเกือบจะสำเร็จแล้วในการคว้าตัวเมสันกรีนวูดแต่มันก็พังทลายลงไปในขั้นตอนสุดท้าย และตอนนี้มันก็จะเป็นแบบนั้นอีกครั้ง แต่ถึงนั้นแล้วพวกเราก็มีนักเตะที่เก่งกว่าเขาถึง 10 เท่านะอยู่ใน list ของเรา เขาดีกว่ากรีนวูดแน่นอนและเรากำลังล่าตัวอยู่ เราไปกันที่ความคืบหน้าในดีลของโซฟิยานอัมราบัตกองกลางชาวโมร็อกโกของทีมปีศาจแดงเรากันหน่อยนะครับ หลังตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักว่าสโมสรจะเอายังไงกับเจ้าตัวกันแน่ โดยล่าสุดกับเรื่องนี้ครับฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวดังก็ได้มีอัปเดตเข้ามาล่าสุดว่า ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้เหมือนเช่นเดิมครับ แต่ทีมปีศาจแดงของเราเนี่ยก็ยังจะสามารถเปิดใช้ออปชั่นซื้อขาดกองกลางตัวรับรายนี้ ได้ในราคา 17 ล้านปอนด์และก็มี deadline จนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจะถูกจะแพงก็แล้วแต่การเจรจา ถึงแม้ในช่วงก่อนหน้าจะมีสื่ออิตาลีอย่างคอริเอเล่เดโลสปอร์ตได้ออกมาอ้างว่าแมนยูไนเต็ดสามารถซื้ออัมราบัตในราคาที่ถูกลงมากถึง 12 ล้านปอนด์ก็ตามครับ แต่ว่ากับรายงานนี้โรมาโน่ก็ยืนยันว่าเขายังไม่ได้รับข้อมูลมาแต่อย่างใด เรามาปิดท้ายกันที่การรายงานตัววันแรกของบรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ ซึ่งความคืบหน้าหลายคนอาจจะทราบกันไปบ้างแล้วเนาะโดยเฉพาะกับ 2 นักเตะที่กำลังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ในเวลานี้ครับ ทั้งเมสันกรีนวูดและก็เจดอนซันโชที่ก็ไม่ได้เข้ามารายงานตัวเพื่อซ้อมตามคาดการณ์ของสื่อแต่แรกด้วยนักเตะที่เหลือส่วนใหญ่ที่ไม่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติก็เดินทางเข้ามารายงานตัวกันอย่างคลึกครื้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอันโตนี่ อามัดดิยาโล วิกตอร์ลินเดเลฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ อารอนวันบิซาก้า เมสันเมาส์ มาคัสแรดฟอร์ด อังเดรโอนาน่า ฮันนิบาลเมชบลี และก็วิลลี่คัมบาล่า เอาแค่ที่ภาพจับได้นะครับดูในส่วนนี้ก็จะรวมถึงบรรดาดาวรุ่งของทีมด้วย ซึ่งทั้งหมดครับก็จะแค่เข้ามาทดสอบความฟิตกันก่อน หลังจากที่ร้างสนามไปเดือนกว่าๆและตลอดสัปดาห์นี้ครับบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดที่มีอยู่ในตอนนี้และก็รวมถึงกับทีมเยาวชนด้วย ก็จะต้องซ้อมเรียกความฟิตให้ได้สักหน่อยแล้วครับ เพราะว่าทีมก็จะมีโปรแกรมปรีซีซั่นเกมแรกทันที ในวันที่ 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับกับสโมสรโรเซนบอร์กทีมจากนอร์เวย์